เจดีย์ในทางพุทธศาสนา ตามหลักฐานในพระไตรปิฎก นิธิกัณฑสูตรนะครับ มีเจดีย์3ประเภทดังนี้ครับ ประเภทที่1เรียกว่าธาตุเจดีย์นะครับ คือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หรือพระธาตุของพระอรหันต์นะครับ เพราะมีหลายพระสูตรที่พระพุทธเจ้าให้เผาศพพระอรหันต์และนำพระธาตุไปบรรจุในสถูปเพื่อให้คนกราบไหว้บูชาครับ อันที่2เรียกว่าบริโภคเจดีย์นะครับ ก็คือต้นโพหรือสิ่งของบาตรจีวรต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เคยใช้สอยครับ และอันที่3เรียกอุทธิสกะหรืออุทเทสิกะเจดีย์นะครับ นั่นคือพระพุทธรูปครับ นี่คือเจดีย์3ประเภทครับ